ไปเอาขี่ไป
โอ้ได้เลย
ไป
ไปทางไหนโน่มัน
โอ้เลือกไปวันที่มันเปียกๆด้วยนะลุง
ขี้วัวขี้วัว
โอ้ต้องขอขอบคุณทาง เนื้อเพื่อนไหนทางคุณพี่จาก ออสเตรเลียไหน
นี่กำลังเตรียมตัวนะคะ กินข้าว เพราะว่านะคะเตรียมแล้วกับข้าว ข้าวเจ้านั่นแหละเพราะว่าข้าว นี่นะคะ เตรียมตัวกินข้าวแล้วนะคะ ตุ้มโฮมมื้อเช้านะคะ
ประตูนี่เขาเอานี่มาสอดปั๊บเข้าไปลงไปเลย
จะไปมัดไว้กับพ่อแล้ว ป่ามัดมันก็มีนะทรงอย่างอื่นเห็นนั่นเอาไว้หั่นน่ะหมาปีนได้ไหมนั่นน่ะ
ระบบอัตโนมัติ
หมาปีนได้ไหมหั่นน่ะ
ไปเก็บใส่โน่สบาย
เชื่องนะครับเห็นน่ะบัดนี้นะ
ไอ้เคยมากมื้อเช้าเนี่ยก็ได้เอาออกแบบนั้นละ
พยายามมาถามหาแต่จากได้ผมบ่เห็นได้น่ะน่ะวางไว้มองเก่าเอามาแต่ใส่เมื่อกี้นี่
มีหมูอยู่นี่นี่เสียมอีกอันนึงนี่นะ เนี่ย
โอ้
โอ้ผู้ใดใส่ข้าวใส่เนื้อผมจะเก็บเนาะนี่เนาะ
ไปถางปลายางออกให้ได้ไป
ไอเขาเอาไว้มุมนั้นอ่ะ เวลาเขาหามันหยิบง่าย
รอขอบปลายางไปถางไอ้แฟนเลยเด้อ
ได้เลย
เออกดให้ จ้า
แดกกลับไปเลยเรา
ทานข้าวทานข้าว ทานข้าวเลยเราไปทานข้าว
ได้ย้ำย้ำไม่มีห้องเลยเอาคนมานอกคนหน้าไม่กินได้เลยอาจจะแซ่บมาเพียงบางพี่ แล้วมาแซ่บมาไปบางคน ไว้ คุณหมวดจะเอาทั้งสองข้างเลยเนี่ย ไม่เป็นไรเขายาวอยู่
ล้างมือแล้วบอกกินข้าวนั่นน่ะ
ล้างมือล้างแล้ว
ไปจับพยุงขยามานั่นน่ะล้างมือยัง
พอดีนัวครับ
มันจะไปปาผลคนอื่นเขานั่นน่ะ
เฮ้ยแซ่บตางหมู แซ่บแห้งอยู่เลย
จากหมูกินกับตำแตงพอดีเลย
แต่พี่แอนไม่กินหมูย่างไป
โอ้อยู่ดีมีสุขพี่น้องเอ้ย
เอาจะลุกไปไหนเพื่อนๆเพิ่งมา
บอก อยู่ในมือเป็นเพื่อนกันนะ
เปิดร้านนะบอก กาแฟส่งมายังน้ำสดเนี่ยถ้าก็บอกไปสั่งก็ซื้อมา2 ขวดนะ
นี่คืออย่าง
เดี๋ยวเสือ
สูตรสุรินทร์
เอาอยู่ตู้แช่นี่ดิ
วันก่อนเราได้กินอันข้าวทิพย์ไหน
แต่ถ้าว่าเอาไปเนาะกันก็บอกว่าซื้อมาให้ก็โอเคไปอยู่เดี๋ยวถ้าคือว่าเอาไปแต่ก็ถามเลย
เลยลงมา
สมุดเอายังสมุดอ่ะ สมุดจดบันทึกงานอ่ะมันเอามามั่งหรือยังสมุด
ประทับใจแซ่บสูตรสุรินทร์เสือพาใจ
ถ้ามีสมุดบออยู่ห้องเฮาหรือเจ้าของป้าแตนก็อามากันสิเขียนตารางให้ ภารกิจ ขีดตารางให้จะได้ ลงบันทึกเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแต่ละมื้อนะ
กินเด็กไปโรงเรียนตอนเช้า
เดี๋ยวเอาเข้า
ชงกาแฟมาให้
มาเป็นเอาหมด
ไปไม่นอนไปกินข้าวนะ
ตำมะแกงอีกจ้ำน้ำมันชื่อกับแซ่บเลยพี่น้อง
ตำแตงคุกกี้
อะไรแซ่บมาทางนี้ทางคุณมันกินเออ
แบ่งกันแบ่งกันเดี๋ยวไว้ที่แก้วแล้ว
มันอยู่ในหุ่น อันนี้เรากินหมดเลย
เราแบ่งมาแยก
มาแล้วจะกินจะป้ากันได้พี่น้องเลย
ลุงพันธุ์อยู่ใน3 เดือนกลับมาผอมแล้วมาอยู่นี่ไม่กี่วันอ้วนเลย
ก็เพราะแม่ครัวนะ ทำอาหารอร่อยเหมือนกับปลากระป๋อง เอาไปพัดใส่นะ ผัดกะเพราปลากระป๋องพี่น้องแซ่บ ไม่รู้ว่าสูตรนี้เด้อนี่ เป็นสูตรเด็ดของใครบางคนเนาะชอบนะ ของใครเนาะ นั่นคุณบอก โอ้รอเนี่ยบอกโอ้ ไม่ต้องเห็นอย่างเป็นชื่อมาจาก2 โลเด้อเก้ากับปลากระป๋องแห้งกับปลากระป๋องหรือว่าอะไรกัน
ก็ได้ปลากระป๋องได้ ของกุ้งแก้วปลากระป๋องได้
กินไปกินมาอิ่มเลยพี่น้องเลย
อิ่มข้าวหมดสิบแล้ว ข้าวหมดกระติบแล้วต้องอิ่มแล้ว
โอ้ก็กินข้าวกินน้ำเนาะมันนอนอะไรเนาะ
ลักจับไปเจ้าฝั่ง
ทดสอบดูทดสอบดู มีสารพิษไหม
แดง
มันห่วยไหม
บ่าวมืด จอดดูย่าทำสูตรนี้ ปลาสวนผัก ปลาสวนผักเติมอะไรเนี่ย
การเสีย
ไม่เขาตั้งชื่อผิด
ตั้งชื่อผิด
เลยนะ
ไอ้ผู้ก็ตั้งผิด ลุงช่อง
คนเขามาดูว่า
เป็นเทนเหรอ
ลุงช่อง ท่ามกลางสายฝน เราอะไรวะลุงช่องอะไรวะ ลุงช่องหรือลงช่อง เราไถ เราไถเกตพืชพาดว่าโอ้ลุงช่างไม่ใช่ลุงช่อง ทำอะไรไม่เช็คหน้าเช็คหลังนั่นน่ะไม่รอบคอบ
ที่ไปแล้ว
ค่อยก็เหมือนกันเมื่อวานนี่
ไป
ไปรับบาย ไปรับบายที่คำชะโนด หน้าปกยังสวยไปรับบายที่คำชะโนดบายแล้ววะ
หลายคนเลย
ไปมานอกอ้าว ขาดคำว่าสี ต้องทำใหม่อ่ะ
โอ้จะกินข้าวหลายคนอยู่แซ่บมาก ถึงจะขาดใครสักคนก็ไม่เป็นไรกินเลยเฮา ว้าย คนแนวแซ่บเอามาพี่
อันนี้เป็นแจ่วอะไรพี่
พริกปลาทูครับ
สูตรอะไรสูตรอะไร
สูตรเร่น
ตำป่นแล้ว
เอาเจ้าไม่ต้องเอามาเยอะ
handyman คืออะไร handyman เดี๋ยว handyman คืออะไร
ตากล้อง
ตากล้องเหรอ
ภาพตากล้องคนถือกล้อง
อ่ะปุ๊
ผู้ใหญ่กินก่อนเด็กกินทีหลัง
อ้าว ลุกเลย
ขนาดไม่กินก็68แล้ว ไปกินไม่ได้70ขึ้น ไปกินข้าวเดียวตอนแรงบุญ
ผู้รอมาเก็บรายละเอียด จะได้กินเยอะกว่า
ประกอบชั้นวางตาม pattern ตาม pattern ที่เขาให้มานะคะทุกคน ค่อยทำ
ชักแล้วดาวซุ่มไปซื้อได้
บ้านลุงมันเรียกตัวอะไร
ตัวลายครับ
มันเรียกถั่วพุ่มมันเป็นพุ่ม
นี่ชิ้นเล็กอะเนี่ย แล้วชิ้นใหญ่
ตัวลายตัวให้
แต่มันก็เหลืออยู่นะ
เหรอ
ที่แรกมันพุ่มอยู่เลยที่สองมันก็เลย
มันพวกนี้ป่ะ
เอาแล้วไปยิงกันหน่อยเรือเฉยเขาก็จะบินว่ะเนี่ย
เราต้องเรียนวิศวะ เรียนวิศวะ
เอา ยก กินได้
กินแล้ว
ก็มีหลายแบบนะลูก
ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์โมโนผมซับด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครีมเจลหน้าเจลอาบน้ำซีรั่มดีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้ ครีมกันแดดสบู่น้ำส้มทีพีคอลลาเจนพัทวิซี 092 4 0 9 8 6 2 6 6 4 2 เนาะ 4 6 2 2 4 2 6 4 4 เดินทำเพลง เอาได้เดี๋ยวที่ชอบกัน
มันเป็นไปแล้วแบบเยอะ
ถ้าคือนะผมตอนนี้ติดลมตรงนี้
พ่อมาช่วยประกอบหน่อย
ครับผม
มาเหลือตู้อีกสองใบ พ่อมาช่วย
เพื่อน
อ้าวสร้างว่าเลยแบบนอนล่อ โอ้โห
กินข้าวแล้วถ้าทำบ่ได้ไปใช้
ไว้มาช่วยลูก
มิน
มีภารกิจเยอะ
หาของไปฝากพี่พลอย
สวัสดีค่ะหรือยังลูกเช้ามา
อ่ะสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะป้าเอาอันนั้นมาฝากใครเห็ดนี่ เอามาฝากใครเห็ดนะ ได้เห็ดเยอะแยะเลย ฝาก FC ไป มา มา โอ้จุ่มโฮมกันแล้ว
สวัสดีช่างสวัสดีช่างเก๊สวัสดีเอาไม้มา
มิน ไม่ไปโรงเรียนเหรอลูก
ไม่ไปค่ะ
ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอคะ
วันเสาร์ค่ะบอก
เสาร์ตลอด ไม่เสาร์ก็อาทิตย์เขาถามมาไปโรงเรียนน่ะ
วันหยุด
วันหยุด
อาบน้ำยังคะวันหยุด วันหยุดครับ
เก่งมากเลย
วันหยุดค่ะ
เอาเด้อ
น้ำไหลแล้วบ่ย่าที่
ไหลแล้ว
ไปกินข้าวไป ไปกินข้าวกับป้าที่
น้ำไหลไฟสะดวกครับ
มากินข้าวเป็น
โทรหาลุงพันลุงพัน
น้องมีนกินไข่ต้มไหมลูก
โทรหามืดมืดก็ไม่รับสาย
กินไข่ต้มกับซอสไหม
บอกให้ไปต่อเดินเว้นมาได้เฮ็ดท่อแตกท่อหักเดินเว้นหมดจน2 ทุ่มกับว่าท่านต่อให้เขาอยู่
มาเร็วๆป้าตุ๊กกี้
เขาต่อแล้วเขาต่อตั้งแต่ช่วงกลางเวียนนู่นแหละ
คุณจอบลอยเนี่ยมักจอบลอยซะได้
ต่อไปเรียบร้อยบัด
ข้าวก่อนมาเร็ว
ต่างฝ่ายต่างเข้าใจเรานึกว่ามีก๊อกในห้องน้ำทีนี้ต้องเอาสายยางลากไปต่อ ยาอาชีพของเรากลับมาเปิดเนี่ย ที่ผมมีนะเรา ก็ต้องเอาสายยางไปต่อก๊อก ก็เลย เข้าใจเลย สงสัยเพื่อนคิดถึงเราโทรหาตอน2 ทุ่ม
มีนป้าปุ๊กกินด้วย ได้ไหม
ไปต่อน้ำเราลงมาอาบน้ำขึ้นไป
เราก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยโอ้ยมันบริอาบน้ำไม่ได้
ป้าตุ๊กกี้ไม่เอาปลาเส้นให้นะ ได้ไหม
ว่าอยู่โทรไปก็ไม่
มาเลยเอามา
โทรหาลุงก่อนโทรหามือก็ไม่รับโทรหาลุง ลุงบอกว่าเรากินข้าวอยู่อาจารย์
จ้า
มากิน
เลยมือที่จะ
มากินข้าว
เราก็รีบไปเลยได้กับ
ไหนข้าวน้องมินอ่ะ
เรียบร้อย
ใส่ก็แล้วลูก ใส่ถุงเท้า
กินเลย
นี่เขากินข้าวกินน้ำแล้วผมมีภารกิจอย่างก็ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องขอความร่วมมือ การเคลียร์ตรงหน้าบ้าน ลุงช่างนะที่เป็นกระท่อมในตำนานเนี่ย เอาเย็บหนังออกมาแล้วก็ยกกระท่อมไปไว้ข้างหลังท้ายนา แล้วก็เคลียร์บริเวณข้างหน้าเป็นเล็กเป็นหนังครับ
กินอะไรน่ะนะ กินแล้วบอก
ใช้เวลาประมาณ
8 นาที
ประมาณนี้นะ8 นาที 12 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราด้วยช่วยกัน เอาเฮ็ดนะเขาก็เกี่ยวไป ใส่กันมานั่นไว้แล้วก็รถก็ยัง ออกดอกอยู่ ให้เพิ่นได้มีพื้นที่ บริเวณหน้าบ้านแล้วก็ในการ ดำเนินการเพิ่มเติมต่อไป กำลังหลักสำคัญก็ต้องขอกำลังจากทางท่านผู้หมวดอยู่แล้ว คนหนุ่มคนแน่นอยู่ เนาะเสือเนาะ ไว้กำลังหลักสำคัญเนี่ย กระท่อมในตำนานในกระท่อมนะ ผมมีคนมาจากพวกกอก
ไข่ต้มไหมลูก ไข่ต้มหมู
เอาหมูย่างรถแดงเนี่ยมา
เนี่ย
เอาหมูย่าง
รถแดงมารู้เขามาจอดปั๊ม
เอาหมูย่าง
มีรถบ้าน
ล็อกดาวน์
โอ้ยเราดาวน์รถบ้านนอนได้สบายเลย
กินด้วย
เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนลูกเอา
มานั่งฝั่งทางนี้เลย
เดี๋ยวเจ้าย้ำมาให้เจ้าจะได้กินกับข้าวกับปลาเออค่อยนั่นอยู่ เออ
ปฏิไปนั่งกัน
เอาหนึ่ง
มาก กับข้าวอร่อยมากเยี่ยม
หนูเคยเข้าโรงพยาบาลไง
อยู่ในหม้อ
ขนแมวอ่ะอาจจะเป็นเด็กๆก็ได้ โตมาจะเปลี่ยนก็ได้ ใส่ชั้นได้
แต่มันยังอยู่นะ
ใส่ชั้นได้เลย
ตำ
พอไข่แดง
แตงเยอะอยู่ดิ
พอไข่ขาว ใครจะกินไข่แดง ไม่กินไข่แดงเราลดแล้ว
คอเลสเตอรอล
หมูเป็นต้นเท่านั้นมาจาก
ต้องคุมหรอมั้ง ว่าง่ายๆหรอ
อะไรนะ
ไปแล้ว
ขายให้เฮาอยู่บ่เห็น
พักลงคลิปสกอร์ค่อย เนาะ
จ้า
เสือ12เสือ12เฮ้ย
อยู่เป็นเนาะ
สตรอเบอรี่มากนะคะไลฟ์สดชอบ สตรอเบอรี่เดี๋ยวสตรอเบอรี่ปัตตุกี้ค่ะ
เขิน
อ่ะก็กินข้าว มากินข้าวเก่งมากเลย
ลงคลิปอยู่ การประกอบชั้นของค่อยลงไป10 คลิปเลย
เก่งมากเลย
ลงคลิปลูกเนี่ย
อ่ะคืออ่ะใครจะตัดแตง
ได้ครับ
ตัดแตงเอาอันนี้ตัดแตงด้วยเก่งจังเลย
ปิดมายังไม่ทำอะไรเลยวันนี้นะตัดแต่คลิป ไม่ทำอะไร อ้าวไปจังม่วงพี่
เปลี่ยนแผน
ฮะ8 โมง
เปลี่ยนแผน
เปลี่ยนแผน
ไล่อยู่นี่ละ
ไล่นี่บ่
โอ้เนี่ยเมนกินข้าวแล้วก็กัดแตนด้วย
ข้างแอร์เข้ามาย้ายแอร์ ฝนตกหรือเปล่า
โทรบอก
เออโทรมาว่าฝนตกเราแล้วเราเข้ามา
ลุงพันธุ์บอกว่าเดี๋ยวจะพาไป
มืดไปแล้วฝน
พาไปเคลียร์พื้นที่หน้าบ้านป้าละ
เคลียร์